สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับวันนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับแนวทางของตาทองสุกล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งขณะนี้ก็ทีมงานก็ได้ตัวเลขของคุณตาทองสุกมาแล้วครับ อันที่จริงทางช่องก็เคยไปตามตาทองสุกหลายครั้งครับ แต่ว่าเพิ่นก็นัดวันที่เจ็ดพอวันที่เจ็ดทีมงานไป เพิ่นก็นัดวันที่สิบสองครับ ก็เลยบ่ทันได้ตัวเลขมาครับ แต่ว่าก็โชคดีเนาะครับ เป็นโชคดีของพี่น้อง FC ครับ เพราะว่าก็มีผู้ใจดีครับ เพิ่นเอาตัวเลขของตาทองสุกมาให้แล้วครับ ขณะนี้รัฐมณีก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรัฐมณีสิเป็นผู้ชี้แจงหรือเป็นพรีเซนเตอร์ให้ครับ พี่น้องครับเอาก็ตามเขาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
แนวทางตัวเลขนะครับ
ขอเสียงแน่เด้อ
อยู่บ้านเฮห้านะครับ
เลขตาทอง
แม่หลังคาไปใส่จ้าสั่นอัน
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังแนวทางของเลขตาทองสุกครับพี่น้องครับ
มั่างบ้านสองสั้น renovate โนโนเวทเนาะ renovate บ้านหลังใหม่ค่ะก็ได้ให้ปูนาคนี้
ครับ
มาสูตรถอด
เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอฟังแนวทางตัวเลขของตาทองสุกครับเราบ่ได้
ทำพิ ทำพิธีอันเป็นมงคล
เราก็ไปตามแต่โดนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ตัวเลขที่สำคัญ
มามามาบ้านนี่
ครับเราบ่รอวันที่สิบสองนะครับเพราะว่าหมู่เพิ่นได้ไปแล้ว
ไม่กินข้าวตากแดดน้ำเนี่ย ลูกพี่มามาบ้านเฮาเก้าสี่นะครับ
อืมแต่ว่าเอออันนี้เราครับ
เอามากินข้าวพ่อ
ครับ
มากินข้าวสักก่อน
ได้ละ
หมองไหนจัง
เอาไปกินทั้งใน
เพื่อเพื่อเพื่อทางในเดี๋ยวทางในได้อยู่
บ่มันบ้าน
เพิ่นไว้มันบ้านเพิ่น
แดดก็กินอยู่นี่ละ
อืม
กิน
ครับ
เอาเอาเบิ่งบ่เอาพี่น้อง FC อยากเบิ่งตัวเลขตาทองสุกบ่ขอเสียงแน่เด้อค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา
ขอเสียงหน่อยครับ อย่าเบิ่งเลข ตาท้องสุกบ่ครับ
อืม
คอยปิดกล้องแล้วล่ะคอยสิจด
อืมนี่แล้ว
ขอเสียงขอเสียง
ถอยไทยเอานั่นแล้ว
เอาไปเบิ่งเอาในคลิปเด้อค่ะ
ตัวเลขตาทองสุกค่ะตัวเลขตาทองสุกเพิ่นเขียนแบบนี้ละลอกจากเพิ่นมา
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็รอด้วยครับ
ซึ่งมีพี่น้อง FC นะครับ เพิ่นเข้าไปกลุ่มนะครับ
นี่
เพิ่นก็เลยส่งมาให้เพิ่นว่าเลสตวนว่าซั่น
โอ้พี่มีพี่น้องใจดี มี FC ใจดีเนาะครับ
ครับ
ไปเอาย่ามใดเพิ่นมันก็บ่ได้เนาะ
แม่น
พี่น้อง FC ว่าเลสตวนก็เลยส่งมา
เพิ่นเพิ่นสิให้
เพิ่นสิให้วัน
ให้นะครับ
เพิ่นสิให้วันที่สิบสองว่าซั่นที่แรกเพิ่นว่าวัน
ที่สิบสอง
วันที่สิบสองกับตัวนี้แหละครับ
ที่เจ็ด
เอาตัวนี้ไปลงทุนเลยครับ
ตัวเดียวกันบ่ค่ะ
อันนี้ นี่ก็คือ
เดี๋ยวค่อยเบิ้ง
เบิ่งเด้อ เอาเบิ่งแต่ละคนเนาะเบิ่งมาเป็นพี่
ครับเบิ่งแต่ละช่องก็ได้ครับเฮา
คือบ่ว่างคือ
มา
คุย
บ่ว่างไว้
เป็นพรีเซนเตอร์อยู่พี่
อืมอืมอืมอ่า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 ให้รัฐมานี่เป็น
เอาสิอธิบายสู่ฟัง อยู่ในช่องนี้เลขหลักเพิ่นเลขหลักเพิ่น
อืมเลขลัก
อ่ะนำ
เห็นบ่กล้องใด
บ่เห็น
พี่อาจารย์ไม่อยู่
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
เจ้าต้องทั้งพี่
เอาจังใดฮะ
ลงไปพุ่น
มันตัวน้อยเหรอตัวใหญ่มาเขียนตัวใหญ่ๆก็นี่
จับโยกไปข้อพุ่น
ฮะ
ก็สิเห็น
นี่
แบนออกมาแบนออกมา
อันนี้เด้กล้องนี่เห็นบ่นี่
อืม
กล้องนี่เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ลงลงจังน้อยกล้องนี่เออ เออเอาซ้ำนั่น
อันนี้ นี่เป็นเลขหลักหลัก
เลขอันเลขตาทองสุกเด้อ
เลขหลัก ที่เพิ่นจุดไว้นี่ จุดสามจุดสามจุดนี่
เลขตาทองสุก รัดมานี่เพิ่นเอามาแบ่งปันเนาะค่ะ
อันนี้เลขหลักบัดนี้ หลักนี่กับมองนี่ให้ดึงโยงใส่กัน นะคะ ดึงโยงใส่กัน ตัวนี้ไม่มาด้วยกัน อยู่ในช่องนี้จับใส่กันบ่ได้สิบ่มาน้ำกัน
อ่าฟังก่อนค่อยๆไปขอเล่าทายเนี่ยอ่าอ่าเดี๋ยวค่อยขอทายน้ำคุณนะฟังฟังเราอธิบายซื่อ
เอา จ้า ค่ะ อันนี้บ่มาน้ำกันเด้อค่ะ เด้ออยู่ช่องนี้มีสองมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้า
ๆค่ะ
บัดนี้เราก็จุดไว้ตัวสิมิที่สิมาน้ำกันได้
ฟังเราอธิบายแล้วเราจัง
เดี๋ยว
ก็คือ
ขอเบิ่งตัวเลขมันสิมาไปทั้งนั้น
เดี๋ยวเขาเบิ่งอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า
อ่า นี่ดึง
กล้อง มันบังกันเดี๋ยวแอดจะช่วยเบิ่งอีกทีนึงนะครับ
ลากตัวนี้ ค่ะนี่ก็คือเลขตาทองสุก
ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ
เลขหลักมีหาตัวอันบ่ครับ
นะคะ แมนแมนมีสองมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้าบัดนี้เลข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 หลัก มีสามมีศูนย์มีเจ็ดมีหกมีหนึ่งเราจุดไว้เนี่ยสามสามจุดหกสามจุดเจ็ดสองจุด ให้เฮ้าลากลากตรงนี้มาใส่กับตัวที่ตัวทั้งช่องยาวๆสิ
ตัวช่องที่สีบ่มาน้ำกัน
แมน
จ้ะ
ดึงโยงมาใส่กันเอา
เราให้โยงใส่กัน
นี่เพิ่นจับได้ให้แล้วเพิ่นจับได้ตัวนี้ มีสามห้าสามหกหกแปดเจ็ดแปดนี่คือนำไปลงทุนได้ อยู่ในช่องนี้
รู้สึกเราสิเน้นเจ็ดแปดเนาะ
แมนเจ็ดแปดนี่ฝาก
กินข้าวเหรียญไม้แซ่บๆว่าซั่น
ฝากว่าสั่นฝากมาเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเป็นฝากมาอันบ่
แมน
ฝากมา
แต่ว่าเอ๊ะเบิ้งอยู่นี่ข่อยเบิ้งอยู่นี่ ตัวเลขแล้วจับโยงบ่เหมือนที่นี่
บ่หมด
บ่หมดบ่หมด
บ่เหมือนแต่ว่าพี่น้อง FC กับไปพิจารณา
แต่
พิจารณา
เบิ้งเอา
ว่าก็บ่จับให้
ค่ะบ่จับให้ FC เพิ่นดอก
อืมเพราะว่าให้เอาตามที่ของแท้เพิ่นมาโลด
ของแท้เพิ่น
ครับ
แมนแมน
สุเทียสุงวดเป็นแอดมิน
ทางช่อง
เป็น
ทางช่อง
เป็นรัด
รัฐมนี
จัดให้
เป็นรัดมานี่จับให้
มานี่เป็นผู้จับ แมนบ่ค่ะ
แม่นจ้ะสาม
ครับ โอ้โปรเริ่มเริ่มขากล้องครับ
ปูนาคเริ่มกล้องนะครับ
กูลืม สร้างจุดพอเนาะอืมอ่ะ
ครับสุเทียหันแม่นรัฐมณีเอ็นบ่ครับ
อ่านี่เด้อ
เป็นผู้จัดนะผู้จับ
แม่นจับให้สามงวดที่ถูกก็คือ
โอ้ที่ถูกกันบ่ครับ
แม่น
แมนปะคะ
เราสิจุดให้จังซี่เราบ่จับให้เฮา
โอ้อันที่
ครับ
คุณตา
ที่มาตรงๆ แม่นรัดมานี่เป็นผู้จับ
แมนแมนบัดนี้เฮาก็มาโยงจับเอาเอง
อ่า ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้รัฐมณีบ่จับให้เนาะ
นี่เด้อ
บ่จับครับ
เพิ่นเอาเอาตามเพิ่นเลย
เอาตามเพื่อ
ตามเพิ่นเลย
เอาตาม
นนะครับ
เนาะครับ
เพิ่นเลย
ตามกันเลยเนาะเอาเลย
เอาพี่น้องก็สิได้รู้ว่า
จ้าบัดนี้สิเบิ่งเลขบ้านรัดมานี่บ่บาดนี่
อ่าอ่าเบิ่งเลขบ้านรัดมานี่
อยู่ไสนอ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีนึงนะครับ
อยู่หมองใดฮะ
ใจเย็นๆ
เห็นบ่
แอดจะให้เบิ่งอยู่นะครับ
เอาหมาตัวนี้ เห็นบ่เห็นบ่
เอา ข่อยเขียนไว้ใส่โอนเอา
อ้าว
เออ มันบ่เห็น
อธิบายโลด
เอานี่จ้า นี่เป็นตัวเลขปูนาคที่เราเห็น
เห็นเห็นอยู่หน้าผากไผคนใดคนหนึ่งในในงานนี่แหละ ในพิธีแล้วว่า
บ่โอ้ เราเห็นอยู่ในหน้าผากคนใดคนหนึ่งอยู่บ้าน
อยู่ในพิธี
อยู่อยู่ในพิธี
ในพิธีครับ
อยู่ในพิธีเราบ่เอ่ยบุคคลนั้น
ตอนทำพิธีครับ
โอ้เราบ่เอ่ย
เราบอกว่าเห็นอยู่หน้าผากเห็นคักๆเลย
เราว่าอย่าเอ่ยชื่อเถอะว่าซั่น
เราบ่เอ่ยเราบ่เอ่ย
ห้าหก อืม
ห้าหก
ห้าหก บาทนี้
เลขทูป
จุดทูบ
ทูปเจียงไทย
จุดทูบเสียงไทายทูบพอ
อุ้ยหมา
สามเจ็ดห้า
ย่านมา
ปิดประตูเลย
นี่ครับ นี่เด้อเห็นเห็นหมดทุกกล้องปะ
บรรยากาศดีดีๆพี่น้องครับเอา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 อธิบาย
บ้านเลขที่เก่าแม่นบ่
อ่าบ้านเลขที่บ้านเลขที่
ไหมนะครับบ่ใครได้ยินครับ
บ้านเลขที่เก่าหลังเก่าปรากฏว่ามาตรงกันกับเลขทูบ
เอาขึ้นเทิงเลยย่าเจ้ย
หนึ่งสามห้าหนึ่งสามห้าเลขทูบสามเจ็ดห้าเลขที่ปูนาคเพิ่นเขียนให้
ครับ
เพิ่นเห็น
ก่อนจะจุดธูป
บ่ได้เอาแขกน้ำ
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น
เพิ่นเห็นอยู่หน้าผากของคนใดคนหนึ่งที่มาในรวม
เขาม่านเพิ่นเห็นเลยอยู่เทิงหน้าผากเพิ่น
ร่วมพิธี
ค่ะค่ะ
ว่าบ่เอ่ยชื่อคนนั้นเพิ่นว่า
ค่ะบอกเพิ่นบ่เอ่ยซื้อเด้อนี่ค่ะมีเห็น
เห็นเห็นแบบงามเลยชัดแจ๋วเลยหาหกเพิ่นว่า
ห้าหกเนาะ
แต่ว่าเลขสวยครับเลขสวยครับ
อ่ะ เห็นหมดสุกกล้องบ่
กล้องนี่บ่เห็น
ครับครับเอาก็เห็นเดี๋ยวบัดนี้ก็จังสิขอเลขตาทองสุกมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ พี่น้อง
แต่เอาขอเลขตาทองสุก
พูดน้ำกันครับ
เอาพี่น้องครับ อันนี้คือตัวเลขของตาทองสุกล่าสุดเด้อครับ พี่น้องครับนี่พี่น้อง FC ใจดีเพิ่นฝากมาให้ครับ
ฝากมาให้เฮฮา
ฝากมาให้เฮห้าฝากมาให้รัฐรัฐมานี่ครับเพิ่นเหลือตนมาสั่นเพิ่นว่าเอาพี่น้องเฮากับเบิ่งไว้ครับ นี่แหละพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้ครับ
ไปทางไกล
พี่น้องสังเกตดีๆนะครับสังเกตจุดครับ
เอาเอาเข้าไปคุณแม่ เชิญนะครับ
จุด
เป็นบุญเป็นบุญนะครับเป็นบุญอันเป็นมงคลเด้อพี่น้องครับ
มุม มุมซ้ายบนครับมุมซ้ายบน
กินน้ำแน่
จุดสามครับสามเนี่ยเพิ่นจุดสามจุดครับเจ็ดเพิ่นจุดสองจุดหกจุดสามจุดครับ อันนี้คือเลขหลักของเพิ่นครับ เลขที่ไม่มาด้วยกันครับ อยู่ทางสี่เหลี่ยมทางด้านขวามือนี่ครับ มีสองมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้าเพิ่นจุดห้าสามจุดจุดแปดสามจุดครับ แสดงว่าเลขสำคัญคือ คือแปดคือหานี่ครับ ที่นี่เลขจับคู่ครับ คุณตาทองสุกเพิ่นจับคู่ให้เนาะครับสามห้าสามหกหกแปดเจ็ดแปดเอาพี่น้องคือสิเห็นแล้วเนาะครับ
ให้โยงกันเด้อค่ะ
ทีนี้ตัวเลขที่อยู่ซ้ายมือครับ สิไปโยงกับทางด้านขวามือครับ พี่น้องก็จับเอาเองก็ได้ครับ
คำแสนเจ็ดสามหากับเจ็ดเก้าจ้า
สามมาใส่หาก็ได้ หรือสามมาใส่แปดจังสี่ก็ได้ หรือเจ็ดมาใส่หาก็ได้เจ็ดมาใส่แปดก็ได้ครับ หรือว่าเฮาสิเอาหก
เข้าทุกงวดเด้อค่ะเลขปูคำแสนกับเขา
หกมาใส่หาหกมาใส่แปดก็ได้ครับ พี่น้องเอา พี่น้องโยงเอาเขียนเอาครับ
นี่คือเลขตาทองสุกเด้อค่ะ ค่ะสำหรับ
ปูสารคามงวดนี้เพิ่นบออั่นเพิ่นไปให้ช่อง
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของคุณตาทองสุกล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องกะให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้องครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีก่อนที่ลงทุนครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ